สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการปล่อยน้ำของเขื่อนราษีไศลนะครับ เขื่อนราษีไศลก็ตั้งอยู่ที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มีประตูระบายน้ำทั้งหมด 7 บานนะครับ วันนี้เขื่อนราษีไศล เปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ทุกบานนะครับ 7 บานเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับวันนี้เปิดประตูระบายน้ำทั้ง 7 บานทีเดียวครับ ที่นี่คือเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ เช้าวันนี้นะครับ ชาวบ้านก็มาหาปลากันเยอะทีเดียวนะครับ ที่ท้ายเขื่อนราษีไศลนะครับ ชาวบ้านหาปลานะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของการปล่อยน้ำของเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ เปิดประตูระบายน้ำทั้ง 7 บานเลยนะครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 มิถุนายน 2568 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ